พระนามและนามอธิบดีกรมสรรพากร นับตั้งแต่การก่อตั้งกรมสรรพากรมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีอธิบดีเข้ามาบริหารงานกรมสรรพากรจำนวน ยี่สิบแปด ท่าน ดังมีรายพระนามและนามดังต่อไปนี้ ท่านที่หนึ่ง มหาอำมาตย์โทพระยาอินทรมนตรีศรีจันทรกุมาร หรือ เอฟ เอช ย ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านนี้เป็นคนต่างด้าว ท่านที่สอง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิวัฒน์ชัย ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านที่สาม หม่อมเจ้า วิมวาทิตรพีพัฒน์ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านที่สี่ หลวงอาจพิสารกิจ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านที่ห้า นายหิรัญสูตบุตร ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ท่านที่หก นายเยื่อสุสายัน ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ท่านที่เจ็ด นายพิพัฒน์โปสยานนท์ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านที่แปด นายชาญชัย ลี้ถาวร ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ท่านที่เก้า นายนุกูลประจวบเหมาะ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านที่สิบ นายพนัส สิมเสถียร ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ท่านที่สิบเอ็ด นายวิทย์ ตันตยกุล ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านที่สิบสอง นายวิโรจน์ เลาหพันธ์ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านที่สิบสาม นายบัณฑิต บุญยปานะ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านที่สิบสี่ นายโกวิท โปสยานนท์ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านที่สิบห้า หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุล ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด ท่านที่ สิบหก ร้อยเอกสุชาติชวิสิทธิ์ดำรงตำแหน่ง ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ และดำรงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งก็คือตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ท่านที่ สิบเจ็ด นายสมใจนึกเองตระกูลดำรงตำแหน่งตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านที่ สิบแปด นายสุภรัตน์ ขวัตกุลดำรงตำแหน่งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านที่ สิบเก้า นายสิโรจน์สวัสดิ์พานิชดำรงตำแหน่งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่านที่ สิบ นายสานิตร่างน้อยดำรงตำแหน่งตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านที่ ยี่สิบเอ็ด นายวินัยวิทวัฒการเวชดำรงตำแหน่งตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านที่ ยี่สิบสอง นายสาธิตรังคสิริ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านที่ ยี่สิบสาม นายสุทธิชัยสังคมณีดำรงตำแหน่งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านที่ ยี่สิบสี่ นายประสงค์ภูลธเนศ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านที่ ยี่สิบห้า นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส ดำรงตำแหน่งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ท่านที่ ยี่สิบหก นายลวรณแสงสนิท ดำรงตำแหน่งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านที่ ยี่สิบเจ็ด นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ดำรงตำแหน่งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ ท่านปัจจุบัน ท่านที่ ยี่สิบแปด นายปิ่นสายสุรัสวดี ดำรงตำแหน่งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ตราประจำกระทรวงการคลังและกรมสรรพากร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ได้ทรงตรัสอธิบายเกี่ยวกับการใช้ตราว่าแต่ก่อนไม่ได้ใช้เซ็นชื่อใช้ตราประจำตัวหรือประจำตำแหน่งประทับแทนเซ็นชื่อเพราะฉะนั้นพระเจ้าแผ่นดินกับทั้งบรรดาสามัญซึ่งมีธุระในการหนังสือก็ทำตราขึ้นใช้ประจำตัว เว้นแต่บางคนบางตำแหน่ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดปรานจึงทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระราชลัญจกรไปใช้เป็นตราประจำตัวนับเป็นเกียรติยศอันใหญ่ยิ่งเมื่อได้พระราชทานไปแล้วก็ไม่เรียกว่าพระราชลัญจกรจะเรียกจำเพาะแต่ที่ทรงใช้ประทับเท่านั้น ผู้ที่ได้รับตราพระราชทานถ้าเป็นตราประจำตัว เมื่อไม่มีตัวแล้วก็ส่งคืนถ้าเป็นตราประจำตำแหน่งก็ต้องส่งคืนเช่นกันครั้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองตามระบอบรัฐธรรมนูญ ตราตำแหน่งเสนาบดีเหล่านี้ไม่ปรากฏว่าใช้ประทับอีกต่อไปนอกจากจะใช้เครื่องหมายประจำกระทรวง เดิมกระทรวงการคลังใช้ตราพระสุริยมณฑลเป็นตราประจำกระทรวงพระยาอนุมานราชทน ได้อธิบายเรื่องตราพระสุริยมณฑลไว้ว่า แต่ก่อนนี้การคลังและการต่างประเทศรวมอยู่ด้วยกัน และได้ใช้ตราบัวแก้วซึ่งเดิมเป็นตราประจำตำแหน่งเจ้าพระยาคลังเป็นตราประจำกระทรวง ครั้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบแปด ในสมัยรัชกาลที่ห้าได้มีการจัดระเบียบการปกครองใหม่โดยยกกรมพระคลังมหาสมบัติแยกออกจากกระทรวงการต่างประเทศตราบัวแก้วจึงตกเป็นตราประจำกระทรวงการต่างประเทศส่วนกระทรวงพระคลังมหาสมบัติได้ถือเอาตราพระสุริยมณฑลเป็นตราประจำกระทรวง ตราพระสุริยมณฑลมีสองตราคือตราพระสุริยมณฑลใหญ่และตราพระสุริยมณฑลน้อยตราพระสุริยมณฑลนี้ได้เคยพระราชทานเป็นตราประจำตัวแก่สมเด็จ พระยามหาประยุรวงศ์หรือดิษฐ์บุญนาค ตราปักษาวายุภักษ์ในพระธรรมนูญใช้ตรากล่าวว่าตราปักษาวายุภักษ์เป็นตราของพระยาราชภักดีเจ้ากรมพระจำนวนซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับภาษีอากรต่อมาเมื่อโปรดให้ตั้งกระทรวงพระคลัง และใช้ตราพระสุริยมณฑลแล้วตราปักษาวายุภักษ์ก็เลิกใช้แต่นำเอามาใช้เป็นเครื่องหมาย กระทรวงการคลังนกวายุภักษ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ตรัสอธิบายไว้ดังนี้ถ้าแปลตามคำก็ว่านกกินลมข้อยากในนกนี้เกิดขึ้นในที่ประชุมเสนาบดีสั่งให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเขียนผูกตรากระทรวงต่างๆเป็นลายข้อมือเสื้อเครื่องแบบหากเป็นตราเก่าแก่ ซึ่งมีตราประจำกระทรวงอยู่แล้วจะเอามาใช้ได้ ให้ใช้ตราเก่า ที่เป็นกระทรวงใหม่ ไม่มีตรามาแต่เดิมจึงคิดผูกขึ้นใหม่โดยคำสั่งอย่างนี้กระทรวงใดก็ไม่ยากเท่ากระทรวงคลังซึ่งเดิมพระยาราชภักดีทำการในหน้าที่เสนาบดีกระทรวงพระคลังคือตรานกวายุภักษ์รูปนกวายุภักษ์ในตรานั้นก็เป็นนกแบบสัตว์หิมพานต์เหมือนกับนกอินทรีฉะนั้นไม่ทรงเชื่อว่าถูก จึงได้ทรงรำลึกต่อไปก็ทรงรำลึกได้ว่ามีณที่แห่งใดแห่งหนึ่งซึ่งมีความว่าทรงพระมาลาปักขนนกวายุภักษ์ก็ทรงค้นหาก็พบในหมายท้ายหนังสือพระราชวิจารณ์จดหมายเหตุความทรงจำของเจ้ากรมหลวง นรินทรเทวีเมื่อมีคำปรากฏเช่นนั้นนกวายุภักษ์ก็คือนกกาลเวก เพราะพระมาลาทุกชนิดที่ปักขนนกย่อมใช้ขนนกกาลเวกอย่างเดียวเป็นปกติ เมื่อทรงดำริปรับนกวายุภักษ์กับนกกาลเวกเข้ากันก็เห็นลงกันได้โดยมีทางเราพูดกันว่านกกาลเวกนั้นมีปกติอยู่ในเมฆบนฟ้ากินลมเป็นภักษาหารตามที่ว่าพิสดารเช่นนั้น ก็เพราะนกชนิดนั้นในเมืองเราไม่มีและที่ว่ากินลมก็เพราะในเมฆไม่มีอะไรนอกจากลมจึงให้กินลมเป็นอาหาร แต่เมื่อปกติของมันอยู่ในตราปักษาวายุภักษ์เมฆแล้วก็ไฉนเล่ามนุษย์จึงได้ขนมันมาปักหมวก เชื่อว่าเพราะเหตุที่น่าสงสัยเช่นนั้นเองพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงตรัสสั่งไปต่างประเทศที่ส่งขนนกชนิดนั้นเข้ามาให้ส่งตัวนกเข้ามาถวายจึงได้ตัวจริง เป็นนกยัดไส้มีขนติดบริบูรณ์เข้ามา ก็เป็นนกที่เรียกตามภาษาอังกฤษ Paradise Bird ซึ่งที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษเช่นนี้นึกว่าแปลมาจากภาษาแขกความก็ว่าเป็นนกฟ้าเราคงได้ฟังแขกเขาว่าจึงละเมอตามไปเมื่อได้นกยัดไส้เข้ามาแล้ว จึงทรงจัดเอาขึ้นเกาะคอนมีด้ามให้เด็กถือนำพระยานุมาตในงานสมเด็จเจ้าฟ้าโสกัน ตามที่ได้พยานมาว่าเป็นนกอยู่ในแผ่นดินไม่ใช่นกอยู่ในฟ้าเช่นนั้นใครจะเชื่อกันหรือไม่ก็หาทราบไม่ แม้ราชสีห์เมื่อได้ตัวจริงมาบอกใครว่านี่แหละราชสีห์ก็ไม่มีใครเชื่อด้วยก็ไม่เหมือน กับที่เราปั้นเขียนกัน ตามที่เราปั้นเขียนกันนั้นขาดสิ่งสำคัญ ที่ไม่มีสร้อยคอ อันจะพึงสมชื่อว่าไกรสรหรือ ไกรสรสีหรือไกรสรราชสีห์ เรื่องตรานกวายุภักษ์ประจำกระทรวงการคลังจึงมีต้นเหตุดังที่เล่ามานี้ ตราพระอุเทนทิราชดีดพิณก็คือตราประจำกรมสรรพากร เครื่องหมายประจำกรมสรรพากรมีประวัติอยู่ในหนังสือธรรมบทแปลภาคห้าเป็นบทตอนหนึ่งซึ่งรวมอยู่ในเรื่องพระนางสามาวดีซึ่งนายประภัสตรีณรงค์แห่งกรมศิลปากรได้เขียนไว้ในหนังสือศิลปากรว่าพระองค์เป็นพระราชโอรสของเจ้าปลัน ตาปะแห่งกรุงโกสัมพีเมื่อยังอยู่ในพระครรภ์นกหัสดีลิงได้โอบเอาพระราชมารดาไปปล่อยไว้ที่คาคบไม้ใหญ่ในป่าและได้ประสูติที่นั่นยามรุ่งอรุณจึงมีพระนามว่าอุเทนแปลว่ารุ่งอรุณที่ปราศจากเมฆหมอก ต่อมาอัลลกัปปดาบส นำไปทำนุบำรุงและสอนมนต์ชื่อหัสดีกันและพิณสามสายเมื่อดีดพิณและสาธยายมนต์ สามารถทำให้ช้างหนีหรือช้างเข้ามาหาก็ได้เมื่อพระเจ้าปลันตปาตะ เมื่อพระเจ้าปลันตาปะสวรรคตพระเจ้าอุเทนทรงนำกองทัพช้างเข้าสู่กรุงโกสัมพีและได้เสด็จขึ้นครองราชย์นับแต่บัดนั้น ตราพระอุเทน ทิราชดีดพิณตราเก่า ใช้ในสมัยเริ่มก่อตั้งกรมสรรพากรเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า อันมีพระเจ้าอินทรมนตรีศรีจันทรกุมารหรือ เอส เอฟ เอช ยายเป็นอธิบดีคนแรกนั้นไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้ออกแบบตราพระอุเทนทิราชดีดพิณที่ปรากฏในดวงตราอากรสแตมป์นั้นนายปลิวจันแก้วแห่งกองหัตถศิลป์กรมศิลปากรเป็นผู้เขียน ปรับปรุงจากตราเก่าส่วนตราพระอุเทนทิราชดีดพิณที่กรมสรรพากรใช้อยู่ในปัจจุบันเข้าใจว่าดัดแปลงมาจากอากรสแตมป์ ต่อมาพบว่าได้มีการนำภาพตราสัญลักษณ์ของกรมสรรพากรไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์อันเกี่ยวกับงานราชการของกรมสรรพากรกรมสรรพากรจึงได้ส่งภาพตราประจำกรมสรรพากร พระอุเทนทราธิราชนั่งดีดพิณสามสายให้กรมศิลปากร ตรวจสอบโดยนายสมชายสุภลักษณ์อำไพพรสำนักนาย สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรได้ทำการปรับปรุงให้มีความถูกต้องสมบูรณ์ตามองค์ประกอบเดิมคือ พระอุเทน ราช ทรงภูษารัตกำพลแดง ดีดพินวาสุกิมเนมิ ประกอบลายหางคชสีและได้ประกาศเป็นภาพเครื่องหมายประจำกรมสรรพากรแล้วตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดภาพเครื่องหมายราชการตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายราชการพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ฉบับที่ สองร้อยหกสิบสาม ประกาศณวันที่ หนึ่ง กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้มีกฎหมายคุ้มครองในการป้องกันการละเมิดสิทธิในการใช้เครื่องหมายดังกล่าว ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่ม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอนพิเศษ หนึ่งหนึ่งสอง ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยแล้ว ตราประจำกรมสรรพากรชื่อตราพระอุเทนทราธิราชนั่งดีดพิณสามสาย ภายในวงกลมชั้นในลายกลางเป็นรูปพระอุเทนทราธิราชประทับเหนือพระแท่นดีดพิณสามสายทรงภูษารัตกำพล ประกอบลายหางคชสีห์สีทองเบื้องซ้ายขวาและล่าง พื้นหลังเป็นสีฟ้าภายในวงกลมชั้นนอก เบื้องบนมีอักษรข้อความว่ากรมสรรพากร เบื้องล่างมีอักษรข้อความว่า The Revenue Department ระหว่างอักษรภาษาไทยและภาษาอังกฤษมีดอกสี่กลีบ ประจำยามข้างละสามดอก เป็นสีทองเส้นตัดขอบลายตัวอักษรและวงกลมเป็นสีแดงพื้นหลังเป็นสีขาว กรมสรรพากรนำรูปพระอุเทนทราธิราชดีดพิณมาเป็นสัญลักษณ์ เพราะเห็นว่าพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในการใช้พิณและมนต์บังคับช้างได้ จึงใช้แทนความหมายเป็นการเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีอากร ซึ่งต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการเชิญชวนให้ประชาชนนำภาษีอากรมาพัฒนาประเทศ ที่มาหนังสือที่ระลึกในการเปิดอาคารกรมสรรพากร สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ หนังสือรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ กรมสรรพากร